เก็บมาแล้วก็กินกันค่ะ ที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคากิ หรือว่าริงโงะก็ 700 เยนค่ะ กินได้ไม่อั้น ไม่จำกัดเวลาด้วยนะ กินได้กินจนอิ่มอะ กินอิ่มแล้วค่อยกลับ <laughs> ส่วนมากจะไปจะเจอแต่แบบว่าจำกัดเวลาใช่ไหม แต่นี่คือไม่จำกัดเวลานะทุกคน กินได้ตลอด จนกว่าจะท้องแตกกันไปข้าง แค่ 700 เยนเองนะ เนี่ย มีที่นั่งให้กินด้วยนะ วิวดีดี ข้างๆเป็นภูเขาว่ะทุกคน อยากให้ดู บรรยากาศโคตรได้อะ อู้ อร่อย โออิชิ อร่อย ตรงหน้าเราก็จะเป็นสวนแอปเปิ้ลนะคะทุกคน ถ้าพูดว่าริงโงะก็หมายถึงแอปเปิ้ลนะ ภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่าริงโงะ อร่อยมาก คนละ 700 เยน เด็ก 500 หรือ 600 เยน ผู้ใหญ่ 700 กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาทุกคน อร่อย อร่อยเพราะมันสด แล้วมันก็อร่อยจริงๆ แอปเปิล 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 อร่อยมาก ถึงสีจะไม่แดง พันธุ์นี้จะไม่ค่อยแดงสดนะทุกคน แต่ว่าอร่อยหวานมาก ดู อร่อยมากๆทุกคน เนี่ย สีเขาจะเป็นแบบนี้นะ สีเขาจะไม่แดงจัดนะ จะเป็นแบบนี้ แต่อร่อย หวานมาก ดูดิ มือเหนียวเลยอะ หวานหวาน อร่อยมาก ได้มาแล้ว ลักษณะสายพันธุ์เขาจะเป็นอย่างนี้นะ แดงๆเขียวๆ แต่หวานเวอร์ทุกคน ไม่มีท้องใส่คากิแล้วทุกคน เลือกโปร 1,200 กินได้ทั้งแอปเปิลแล้วก็คากิ กินได้ทั้งแอปเปิลแล้วก็ลูกพลับ สวนลูกพลับก็อยู่ใกล้ๆกันนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนลูกพลับ ฝั่งนี้สวนแอปเปิล ที่จริงบริเวณเนี้ย มีผลไม้หลายอย่าง แล้วก็หลายสวนนะ บางสวนก็จะเป็นลูกพลับ แล้วก็ส้มอย่างเงี้ย ก็ให้เข้าไปเก็บเหมือนกัน อุ๊ย ขออภัยค่ะ น้ำลายแตก ไปนั่งเก็บนั่งกินในสวนแบบนี้เลย ราคาก็ใกล้เคียงกัน แล้วลูกพลับที่นี่นะ เป็นลูกพลับที่ขึ้นชื่อมาก แล้วก็สั่งส่งนะคะ ไม่ใช่สั่ง ส่งเข้าไปที่พระราชวังด้วยนะคะ เพื่อให้พระมหากษัตริย์ญี่ปุ่นเนี่ยได้ทานนะคะ ก็คือจากแหล่งผลิตจากที่นี่นะคะ ปลูกจากที่เนี่ย แต่ละปีเนี่ยทางราชวังเขาก็จะคัดสรรผลไม้เข้าไปที่วังเนาะ แล้วก็ที่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็คือได้ส่งลูกพลับเนี่ยเข้าไปให้ทางพระราชวังนะคะ ส่งให้ทุกปีเลย อร่อยมาก และแล้วเราก็มาอยู่ที่สวนลูกพลับกันค่ะทุกคน อยู่ใกล้ๆกัน มองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนแอปเปิล ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกพลับนะคะ นี่เยอะมาก กินไม่หวั่นไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะเก็บกลับบ้านด้วยนะคะ ไปเป็นของฝากพ่อปู่กับแม่ย่า ต้นเตี้ยๆเอง แต่ดกเวอร์เวอร์ มีหลายสายพันธุ์นะคะ นี่จะเป็นแบบทรงก้นกลมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพันธุ์แบบทรงก้นสี่เหลี่ยม นี่เขาก็จะเปิดเป็นโซนให้เรามาลองชิมกันนะคะ ไม่จำกัดเวลา 700 เยนสำหรับผู้ใหญ่ เด็กนะไม่รู้ว่า 500 หรือ 600 นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลืมดูป้ายนะคะ นี่ สวนลูกพลับก็เยอะมาก กว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะวันนี้ เพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยดีเนาะ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากทุกคน ลูกไหนอีก ลูกไหนอีกนะ เยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ กินลูกพลับกลางสวน นี่ คนนั้นกินอิ่มแล้วค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีว่าท้องฟ้าแจ่มใส แต่ก็ยังมืดครึ้มอยู่นะทุกคน ไม่ไหวจริงๆ ครั้งนี้ กินทั้งแอปเปิลด้วย ยอมแพ้
あ、そう、美味しい。
เสีย
お土産でキットしていけばこれ。
บรรยากาศสวนพลับเป็นไงคะทุกคนติดภูเขาเลย นี่ ที่จ่ายเงินอยู่ตรงนู้นนะคะ เลยสวนลูกพลับขึ้นไปก็เป็นสวนแอปเปิลโอ้ยลืมภาษาไทย ตรงนี้ก็ใช่หมดเลยนะของแกหมดเลย แล้วก็สวนพลับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวนแอปเปิลค่ะ มีหลายที่มาก ไม่ได้มีแค่ที่เดียว กว้างมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นลิงโง่นี่ ลูกพลับขึ้นไปจนสุดนู้นก็ของแกหมดเลยนะ เนี่ยนี่ก็ใช่ นี่เป็นที่จอดรถนะคะ